ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะให้ครูติดรถไปด้วยเนี่ยถ้าไม่ได้พวกเธอนี่ครูไม่รู้ทำไงเลยว่ะ
โอ้โหแล้วครูสุกอะไปทำอีท่าไหนล่ะครับทำไมขาครูสุกถึงพลิกแบบนี้ล่ะครับครู
โอ้โหถามได้ก็วันก่อนเองก็แหละนิกกี้อยู่กับเจ้าก้าวอ่ะกินโซเดียมกินเค็มหนักแล้วครูวิ่งมันจะไปห้ามใครก็ไม่รู้เอาไอติมวางไว้ที่พื้นโอ้โหเหยียบเข้าไปเต็มๆเลยหงายแบบ พลิกสุดๆเลยอ่ะยังขาพลิกอยู่เลย
กูทำเองอะ ดุกูนะ
เหรอ
โอ้ครูสุขครับอย่างนี้ครูสุขอะก็เจ็บแย่เลยสิครับใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ดินี่ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะอุตส่าห์พาครูไปส่งบ้านด้วยเนี่ย ไม่ได้พวกเธอแย่ ไม่รู้จะกลับยังไงเลย
โหไม่เป็นไรครับครูครับผมกับเจแปนเนี่ยยินดีอยู่แล้วครับครู
เยี่ยมลูกศิษย์ครู
แล้วครูไม่ต้องห่วงนะครับเจแปนเนี่ยเขาขับรถแข็งครับผมเนี่ยสอนเจแปนมากับมือแถมเจแปนเห็นแบบเนี้ย มีใบขับขี่ด้วยนะครับใช่ไหมเพื่อน
กะจะถามเลยเนี่ยว่าที่เธอขับรถเป็นแต่เมื่อไหร่ไม่ค่อยเห็นเลยนะอ๋อนี่เธอสอนแล้วใช่ไหมนิกกี้
ใช่ครับครู
ใบขับขี่ได้เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
โอ้ยสบายใจเลย
เฮ้ย ครูสะดุดไอติมเหรอวะ ไม่น่าเชื่อดีนะหัวไม่ฟาดอ่ะ
ไอ้แปน ดีเลยไปเปล่า
เหรอ
เฮ้ยเธอโอเคใช่ไหมเนี่ยทำไมดูช้าๆแปลกๆวะเจแปน
เหรอครับครู ไม่ช้าหรอกครับผมขับสบายครับไม่มีปัญหาเลย
โอเคนะ
ครับ
นี่เจแปนเดี๋ยวแยกนี้แล้วเลี้ยวซ้ายนะ ไปทางนี้
ขับได้สิครับครูโธ่เอ้ย แต่กว่าจะได้แบบขี่เนี่ยนานมากเลยครับเนาะนิกกี้วันนั้นโคตรนานเลย
ดีเลยจัดๆสองรอบแล้วเนี่ยมึง
เจแปนที่เธอแปลกๆแล้วนะเนี่ย อาการช้าๆแบบนี้ นี่ชัดเลย
ผมช้าเหรอครับ ได้ครับเดี๋ยวเลี้ยวขวานะครับ
ซ้ายซ้ายซ้าย นี่เธอช้าไม่พอนะ ออกแนวเบลอด้วยนะเนี่ย นี่ครูถามจริงๆเธอดื่มแอลกอฮอล์มาปะเนี่ย
เอ้ย มันใช่เวลาบอกรักปะวะมึงบ้าปะเนี่ย
ไม่ใช่กูจะบอกว่ากูดื่มมานิดหน่อย
นั่นไงชัดเลย
นิดเดียวนิดเดียว
นี่เจแปนเธอฟังครูนะเธอดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลางมันจะทำงานช้าลงมีผลต่อการตอบสนองของเธอรวมไปถึงระบบความจำของเธอก็ถูกผลกระทบไปด้วยเพราะฉะนั้นเธอจะดื่มแอลกอฮอล์จะน้อยจะมากไม่ได้เลยมันมีผลหมด
ใช่ครับครูไอ้เจแปนที่สำคัญอะผิดกฎหมายด้วยนะเว้ยมึงไม่รู้เหรอวะ
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าผิดกฎหมาย
ไม่รู้ว่าเบรกยังไงรถคันนี้ไม่รู้ว่าเบรกยังไงรถคันนี้
ฮะ
เอ้า
ก็ตอนเช้าพ่อบอกว่ารถคันนี้เบรกมันเสีย
เบรกมันเสียแล้วทำไมมึงเพิ่งบอกพวกกูไอ้เจแปน
สงสัยจะเป็นเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์
จะทำยังไงเลยทีเนี้ย
ผมรู้แล้วครับ
ทำไงวะ
พนมมือ ขออโหสิกรรมนะครับถ้าผมทำอะไรพลั้งพลาดไปถ้าผมดื่มแอลกอฮอล์ในการขับรถตายไปจะได้ไม่ตกนรกไง
โอเคสาธุเอ้ย บ้าไปเนี่ยเจแปน ทำไงอะครับครู
นิกกี้เบรกมือนิกกี้เบรกมือดึง
เรียบร้อยแล้วครับครู
เรียบร้อยแล้วนะ
หมายถึงเบรกมือหลุดเรียบร้อยแล้วครับหลุดเรียบร้อยแล้วครับ
ร้องทำไมอ่ะ กูหักหลบแล้ว สัตว์ดีนะกูมีสติอยู่ ดื่มมันนิดเดียวเอง รถมันหยุดแล้วเนี่ย
หยุดแล้วใช่ไหม
ครับ แต่ว่าหยุด อยู่กลางถนนครับ รถ10 ล้ออยู่ข้างหน้า เฮ้ย สั่งเฮียอะไรเยอะแยะวะชิบหาย
งานน่ะเหรอ
มึงอะฮะ สั่งขี้มูกอยู่ได้แม่งสั่งเยอะกว่าอาจารย์บินที่สั่งงานกูอีกเนี่ย
กูเป็นภูมิแพ้มันเป็นหวัดเพื่อน
มึงก็สั่งเบาๆสิวะ คนจะเรียน
ดีแล้วเนี่ยอาจารย์บินยังไม่มา
แต่จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะฉันว่ารีบปั่นให้เสร็จเถอะ
จักรยานเหรอ
งานสิ
บอกว่าปั่นปั่นกูนึกจักรยาน
แก ยืมลิฟิตหน่อยดิ
แกไม่ได้เอามาเหรอ
ไม่ได้เอามาเอามากูจะยืมไหมล่ะ
อ่ะ
เอ้ย
คืนด้วยนะ ไม่มีใช้
แก้ม
อะไร
มีปากกาปะ
เอ้าแล้วฉันจะใช้อะไรอ่ะ
ฟางโกะมีปะ
มีแต่ว่ามันแพงนะพ่อฉันหิ้วมาจากปารีสน่ะ
ยืมก่อนเดี๋ยวคืน
ได้ แป๊บเดียวนะอย่าทำพังล่ะ
ซื้อจากปารีสจริงปะเนี่ย
จริง
มายี่ห้อปลาไหล เขียน เบาอันนี้ไอ้แปน
ว่า
มีไฮไลท์ปะวะ
มีอ่ะเงากี่เส้นน่ะเอาไปดิ
ดีเอามากระจุกมึงเลยกูจะได้ไปทำของใส่มึงมึงจะบ้าเหรอ
บ้า
ไฮไลท์ปากกากูจะยืมผมงอกมึงไปทำไมวะผมงอกกูก็มี
มึงก็ขอดีๆสิปากกาไฮไลท์อยู่ๆมาบอกไฮไลท์ไฮไลท์กูก็ดึงให้เลย
เข้าใจยาก
โคตรแสบเลย
เอามา
เอาไป โอ้ย
อันนี้2 บวก 2ได้4 4 บวก 4ได้8ถ้าหนูกลับกับพี่พี่จะขยี้ให้แหลก9
เอาไปทิชชู่
ดีกูจะมาซับเหงื่อพอดี กูไม่ได้จะเอาทิชชู่ กูจะ power bank ยืมหน่อย
มึงยืมอีกแล้วเนี่ยวันๆมึงมาโรงเรียนนี่มึงพกอะไรมามั่งวะ
กูถามจริงแม่งยืมทั้งคาบเลยเนี่ยยืมทุกคนด้วย
แต่กูขอดูกระเป๋ามึงหน่อยดิ
อย่าไอ้ก้าวไอ้ก้าวอย่า
โอ้เทเลย
ไอ้ก้าวอย่า
ก้าวอย่าไอ้ก้าว
ฉันว่ามันจะขโมยของฉันไปอ่ะ
ก้าวของกู
ดูได้เลย
เก้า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 
ชัวร์
เฮ้ยเฮ้ยเก้าไม่มีอะไรเลยวะ
มียัน
พกพยานทำเชี่ยอะไรเนี่ย
มีแค่นี้นะทั้งนี้ทั้งตัวมีแค่นี้เหรอ
ผ้าเช็ดหน้าบ้านกูอาศัยในวัดไงแล้วเป็นหวัดไม่มีตังค์ซื้อผ้าเช็ดหน้าก็เลยเอายันหลวงพ่อมาเลย
เก็บไอ้ก้าวมึงก็ทำเกินไปว่ะ
มึงไม่มีอะไรเหมาะกับมามหาลัยเลยเนี่ย
มันไม่มีก็ไม่เป็นไรเข้าใจ
ทำอะไรเฮ้ยยา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโอ้โหไอ้เติ้ล
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะไอ้เติ้ล นี่อะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะต้น อุ๊ยอันนี้ลิขิตฉันตอนปีหนึ่งอะ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ก็ว่ามันหายไปไหนนี่เจอแล้ว
นี่ก็เมจิกที่แฟนฉันซื้อให้นี่
โอ้โห
ไม่ใช่น้องสาวฉันให้มา
เฮ้ยคนเดียวไอ้เติ้ล
เอะอะโวยวายอะไรกันลูกเอ้ย ฮะทะเลาะอะไรกันฮะ
เรื่องใหญ่แล้วครับครูบินครับ
เรื่องใหญ่คืออะไรลูก
ไอ้เติ้ลครับ
ทำไม
มันขโมยของของพวกผมเนี่ย
อันนี้ค่ะ
แล้วเก็บไว้อยู่กับตัวเองอ่ะไม่คืนคนอื่นเลยครับ
โอ้ยแปนลูกเอ้ยเราก็เป็นเพื่อนกันลูกเอ้ยมันของแค่นี้ไม่น่าใช้อารมณ์ไม่น่าใช้กำลังกันนะลูกนะ
อาจารย์ครับแต่ว่านี่ครับตั้งแต่ปี1ปี2เลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันขโมยแล้วเก็บอยู่ที่ตัวเองอะครับ
อาจารย์ถามว่าคำว่าเพื่อนมีในใจกันไหมลูก ฮะเติ้ลเขาอาจจะมีความจำเป็นก็ได้ลูกแปนนะทุกคนอย่าไปว่าเพื่อนเลยไปนั่งที่ลูกไป
แต่แบบนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ขโมยค่ะ
ขโมยครับ
ใช่
ฟังโกเขาไม่เรียกว่าขโมยลูกเขาเรียกมีความจำเป็นทางบ้านเขาอาจจะมีปัญหาก็ได้เราต้องเข้าใจเพื่อนดิฐานะคนเราเนี่ยมันต่างกันลูกมันไม่เหมือนกันใครก็อยากจะฐานะเท่าเทียมกันทั้งนั้นแหละแต่ทีเนี้ยบางทีมันก็อาจจะมีเหตุผลของเขานะลูกนะอภัยให้เพื่อนดีที่สุดแล้วเชื่อครูนะเราเป็นเพื่อนกันลูกนะอย่าใช้อารมณ์นะไปนั่ง
ครับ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 
แต่อาจารย์เข้าใจผมครับ
อาจารย์อยู่ข้างเติ้ลตลอดนะลูกนะ
ขอบคุณครับอาจารย์
บทอาจารย์เขาจะพ่อพระนี่เขาก็พ่อพระจริงนะ
ไปเรียนนี่กระเป๋าใครลูก
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคะ อาจารย์คะอันนี้ใช่ปากกาที่เมียครูซื้อให้หรือเปล่าคะ
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เดี๋ยวนะที่อาจารย์เคยโพสต์ป่ะ
ใช่
บอกว่าเป็นของขวัญวันครบรอบอ่ะอาจารย์โพสต์หาอยู่อ่ะว่ามันหายอ่ะ
อุ้ยนานมากแล้วครับเนี่ย
ไม่ใช่เหรอเนี่ยไอ้เติ้ลก้มหน้าให้ถีบหน่อยดิ
เฮ้ยเหี้ยเปลี่ยนอย่างไวเลย
เมื่อกี้ยังพ่อพระอยู่เลย
นี่มึงเอาของกูไปเหรอเนี่ย กูถามมึงเอาของกูไปเหรอ
ยืมครับครู
ไอ้หัวขโมย
ผมมีความจำเป็นที่บ้านผมลำบากแม่ขายหมูปิ้งครับ
กูต้องรู้ไหม
อาจารย์ครับแต่การให้อภัยมันคือสิ่งที่ดีนะครับ
แต่เมียกูไม่ให้อภัยกูเลยมึงรู้ไหมวันนั้นกูโดนอะไรอ่ะปากกาหายเนี่ย
ครับครับ
ยืนใกล้ แอนไอ้ก้าวทำอะไรมันอ่ะ
ไม่ทำครับ
ครับ
ล็อกมันนี่
ได้สิครับ
ได้เลย
เพื่อนมานานแล้ว
อายุเท่านี้มึง
ผมยืมครับปล่อยผมที่บ้านผมลำบากการให้อภัยคือสิ่งดีครับผม
มึงเคยดูหนัง2499ไหม
โอ๊ย ไอ้เหี้ยตายเป็นตาย
เขา
เลือด
เก้า เก้า
อันนี้ก็หันขวาก็ได้มั้ง เราไม่ได้
คือมึงเป็นเหี้ยอะไรวะวันนี้
กูไม่สบายไอ้เหี้ยกูว่ากูไม่สบายแน่เลยว่ะทำอะไรเฮ้ยอย่า
ขยับมาเลยขยับมาเลย เฮ้ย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 แปลกๆมุมนี้แปลกๆ
โอ้จุก
เฮ้ยมีอะไรบอกเพื่อนได้นะเว้ยพร้อมช่วยเว้ย
อะไร
พี่แก้มที่กูแอบชอบอ่ะ เขากำลังเรียนจบแล้ววะ
เรียนจบก็ดีแล้วนี่วะเรียนไม่จบคือปัญหา
เฮ้ยใช่เวลามันตลกไหมวะฮะไอ้บอลไอ้ติดรอ
เครียดอ่ะ
เรียนรอดอจะต้องเซ็ตผมกับมือ
เที่ยวมาค้างจากอันที่แล้วอ่ะ
พี่แก้มที่กูแอบชอบอ่ะ เขากำลังเรียนจบแล้ววะ
แต่ถ้า รุ่นพี่เขาจบไปแล้วอ่ะ งี้มึงก็คงไม่ได้เจอเขาแล้วนะเว้ย
นั่นดิ
มันก็คงเป็นเหมือนอะไรนะ
ถ้าเกิดว่ามึงไม่สารภาพเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบพี่น้ำกับน้องเอ้ยเชี่ยไม่ใช่แล้วพี่โชน
พังหมดแล้วไอ้สัตว์
ใช่ไม่อยู่กัน
2 1 ยิ้ม
นายบอลอันนี้
โชคดีว่ะ
อันนี้ตกใจ
ตกใจดิ
ตกใจตกใจ
คนแรกผ่านไปแล้ว
ใกล้นะ
ไป
คนที่สอง โอเค ตกใจว่าตอนเปิดมา
ตกใจดิใกล้
น่ากลัวสุดตอนเปิดพี่นายไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยผมไม่ไหวว่ะจริงขอร้องเถอะ
ผมไม่แกล้งพี่หรอก
แกล้งไอ้เหี้ยเมื่อวานกูเดินผ่านกูเห็นหมดเซ็ตน่ากลัว กูเดินผ่านผมไอ้เหี้ยสะดุ้งวิ่งเข้ามาข้างในเลย
แล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะ
มีสิ่งที่กูกลัว กูเห็นนะเมื่อวานอ่ะ ผมกลัว
เขาไม่ทำคุณหรอกเขารู้
มีแท่นมาให้ด้วยมองไม่เฮ้ยเหี้ยอะไรอะไรได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บ
ของเก้า
ใช่แต่มันไม่ใช่จิ๊บจิ๊บ
ก็ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องกลัว จิ๊บจิ๊บไอ้
ไม่ต้องกลัวของเก้า
เมื่อกี้เขาถามใครต่อไปอ่ะ
เราอยู่ตรงนี้
อยู่นี่
แล้วจะเปิดแล้วบินมาอะไรเหี้ย
ไหนมีในกล้องอยู่ตรงนี้
จิ๊บจิ๊บมันไม่ได้ยินเลยจิ๊บจิ๊บ
มันล็อกเอาไว้
เมื่อกี้บอกอยากเล่นก่อนไม่
โอ้โหไม่เอาเลย
เพื่อน
พร้อมนะ
โอ้อยู่
3 2 1 ไป
โอ้โห หนักอันนี้หนักหนักมาก
ไม่หนักเบา
มันอยู่ในกล่อง
แรงมากแรงมากแรงขึ้นทุกวันนั่นแหละการนี้แรงขึ้นทุกวันนะ
ของเก้า
หนักมากเล่นแรงมากไอ้เก้า
อันนี้เป็นนกตะกุมพันธุ์พิเศษ
อ๋อ นก
ไม่ใช่ไก่
ไม่ใช่ไก่เป็นนกมาดูใกล้ๆกันพวกเรา
มึงกลัวไก่
มันคือนกพันธุ์แท้
มึงไม่กลัว
แท้นกเหลืองอ่ะ
ถ้าถ่ายช้ากว่านี้อีกสักเดือนนึงแม่งบินไล่สัตว์
เมื่อกี้ใจไม่ดีเลยว่ะ
ใจไม่ดีเพราะเมื่อวานผมเดินมาผมเห็นแม่งผมยังวิ่งเลยอ่ะ เขาแอบไว้ตรงโต๊ะผมหันไปมองกูสะดุ้งเลยอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เปิด
แล้วคิดในใจว่าฉากไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้เห็น
แม่งวันนี้
ใหญ่เลยคอยสั่งสอนพวกเรา นักเรียนรู้เปล่าว่าครูน่ารักทุกคน